เอา ไม่ออก วันนี้ทำกับข้าวอะไรกิน
วันนี้จะทำลาบ
ลาบอะไรคะ
ลาบหมูสับ
ลาบหมู
ลาบหมู
เปลี่ยนไหมนะเปลี่ยนไหมนะ
เป็นสิ
เหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวจะรอดูนะ
ต้องเป็นต้องเป็นต้อง ดูสะระแหน่ที่งามงาม
อ่ะ หวัดดีย่าง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะวันนี้เราจะเสนอเมนู ลาบหมู <laughs> นี่ วันนี้เราก็จะทำลาบหมูสับเนาะ เราก็เตรียมเครื่องเคียงก่อนนี่ มีผักชี แล้วก็มีใบนี่ ใบสะระแหน่นี่ เตรียมมาแล้วก็มีหัวหอม หัวหอมเราไม่พอก็เติมได้ แค่นี้กำลังดี5หัว แล้วก็ นี่ แล้วนี่ผักแก้มเดี๋ยวเราจะต้มจิ้มแล้วเราก็จะผัดกระดูกหมู ผัดเผ็ดกระดูกหมูนะ นี่เตรียมเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ มาทำกันเลยนะ นี่ลาบเลิบเตรียมพร้อม
ไม่มีมะนาว
นี่ค่ะ
ไม่ได้ซื้อมามะนาว
ซื้อทำไมบ้านเรามีมะนาวจ้า
ไหน
ออกลูกแล้วนี่ไง
มั่ว
จะมั่วได้ไง
อะไรนี่นึ่งข้าวเหนียวอีก
กินกับลาบไง เนี่ย เดี๋ยวเราก็เก็บได้สบาย
ไหนอ่ะ
เก็บง่ายๆเลยนี่เห็นไหมเนี่ย ห้อยน้องแนงน้องแนงเห็น ห้อยอยู่เนี่ย เห็นไหม แล้วนี่
โอเคเก็บจากสวนเราเนี่ยนะ
ใช่อันนี้อีกนี่ดูสินี่ นี่ เก็บจากสวนเราเลยนี่นี่ นี่อีกโอ้โห ไม่ ง่ายๆเลย เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำกันเนอะ
กี่ลูก
3 ใบก็พอแล้ว อันนั้นยังเขียวอยู่เอาเนี่ยลูกเหลืองๆหน่อยดี เก็บมาแค่นี้พอละ แล้วเราก็ เตรียมเครื่องเคียงก่อนให้เรียบร้อย
เตรียมอะไรก่อนแล้วค่อยมาดูวิธีการทำ
ตั้ง ใช่ใช่ใช่ เด็ดสะระแหน่หั่นหอมก่อนเนี่ย อันนี้หัวหอมเราใช้เป็นหัวเนี่ย เขาเหมือนกับหัวหอมแขก มะเขือผักแก้มอีก เดี๋ยวเราไปทำกันเลยเพราะว่าตั้งน้ำก่อน ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเราจะรวนหมูก่อนนะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนแล้วก็รวนหมู แป๊บหนึ่ง
เตรียมเครื่องครบแล้วใช่ไหม
ใช่ ตั้ง
ไหนเครื่องมีอะไรมั่ง ไหนใส่อะไรนะมีผงชูรสเหรอ
อันนี้คือน้ำตาลจ้า
น้ำตาลอะไรอีก
นี่ข้าวคั่ว
อืม
อันนี้ผงปรุงรส
อืม
พริกป่น น้ำปลา มะนาวมีพร้อมแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆครบเดี๋ยวเราก็ไปต้มน้ำก่อนแล้วกัน โอเคนะ รอสักครู่ น้ำเดือดแล้วเราก็เอาหมูไปรวนก่อนเลยนี่ นำหมูไปรวนก่อน นำหมูไปรวนให้สุกก่อน
แล้วเรามาปรุงในหม้อหรือไปปรุงที่ไหน
ปรุงในหม้อนี่แหละ
ปรุงในไฟนี่เลยเหรอ
ปรุงข้างนอกก็ได้ไม่ต้องในไฟนี่หรอกเพราะว่า ถ้าเราบีบมะนาวในไฟร้อนๆมันจะไม่ค่อยอร่อย
เหรอ
เราก็ไปทำข้างนอก
อ๋อคือตรงนี้เราทำให้สุกเลย
ใช่ทำให้สุก แล้วก็ไปยำข้างนอกแค่นั้นเอง ได้ที่แล้วหมูสุกแล้ว แล้วก็ไปปรุงเครื่องเลย นี่ เครื่องเคียงทั้งหลายเราก็มีพร้อมแล้ว ปรุงได้เลยทีนี้ อันนี้คือข้าวคั่วนะ ผงปรุงรส พริกป่น น้ำปลาพร้อม เราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลย แล้วก็ ผงนัว
ผงนัวรสดี
รสดี อันนี้ก็พริกป่นนะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อย เราใส่กำลังดี นี่คือน้ำปลา
ใส่ปลาร้าไหม
ไม่ได้ใส่นะ แล้วแต่ชอบถ้าคนชอบกินปลาร้าก็ใส่ได้เลยปลาร้า แล้วก็บีบมะนาว
เอามาจอมโซนมาแยะจอมโซนมาแยะ
อย่ายุ่งลูกอย่ายุ่ง
จอมโซนมาแยะ
ลูกเอ๋ยลูกเอ๋ย ไปลงข้างล่างก่อนนะคะ ให้แม่ทำนี่ก่อน มะนาวชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย ไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่พอสมควร อันนี้เราก็พอแล้ว ลูกเหมือนกับใส่ไปลูกนึงอ่ะ หอมเลยอ่ะพี่เปี๊ยก หอมน่ากินหอมกลิ่นหอมยวนยั่ว เราก็ใส่หอมลงไปเลยหัวหอม ผักชีก็ใส่ได้ สะระแหน่ก็ใส่ได้นะนิดหน่อยแล้วเราก็โรยข้างหน้าอีกทีหนึ่ง นี่ กลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหล เราก็ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่า มันจะได้นัวๆ แล้วเราก็ชิมก่อนตัวเอง ขอเขาชิมก่อนนะคะ อร่อย ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
พอดีเลย
พอดีเลย
เก่งกันนะเชียว
เอาจริงๆตัวอย่าลองชิมก็ได้นะ
เออไม่เป็นไร
ไม่ต้องปรุงแล้วกำลังดีแล้วไม่เปรี้ยวมาก แล้วก็ไม่เค็มมากกำลังดี เสร็จแล้ว
ทำง่ายเหลือเกิน
ทำง่ายเหลือเกิน
อ้าวผักแล้วเหรอ อุ้ยแล้วมันไม่บอก
ลืมไป
เออ มาถึงก็เสร็จเลย นี่เรียกผัดอะไร
ผัดกระดูกหมู กระดูกหมูอ่อน
ผัดเผ็ดเหรอ
ผัดเผ็ด
เสร็จละ
เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
อืม เขาเรียกผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
กระดูกหมูเนาะ
ใช่ผัดเผ็ดกระดูกหมูเนี่ย
กลิ่นฉุนน่าดู
หอมฉุยๆเลย หอมแบบหอมอร่อยนะ หอมแบบ เผ็ดๆอ่ะ
ใส่ผักกะเพรายัง
ยังเดี๋ยวพอให้มันสุกดีหน่อยแล้วก็เดี๋ยวใส่ใบกะเพราแล้วก็พริก เนี่ย ที่ใส่ไว้ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยมั้ง มันสุกยืดสุกไงน้ำแห้งหมดแล้วอ่ะ
จ้า นี่ยั่วๆไป เรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยอาจารย์ก่อน
ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
อีกหนึ่งเมนู นี่ เลยผัดกระดูกหมู
อืมน่ากินน่ากิน
ผัดเผ็ดกระดูกหมู
แต่เสียดายน้ำไม่มีเนาะ
ใช่
โอ้แต่ไม่เป็นไร
ผัดเผ็ดเขาก็ต้องน้ำแบบนี้แหละ
เออผัดแห้งๆอย่างนี้นะ
ใช่ ถ้าเอาน้ำเยอะก็ไม่อร่อยเหมือนกับแกง
อืมอืมโอเคโอเค
ใช้ได้เนาะ
เออ
โอเคนะ
เรียกกินกัน
เปี๊ยะมากินข้าวได้แล้วเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่กินคนเดียวแล้ว
อ๋อ มากินเป็นเพื่อนกัน มากับข้าวเยอะแยะกินคนเดียวได้ไง
อ๋อยังไม่หิวเลย
กินไม่อร่อย กินคนเดียวไม่อร่อย กินสองคนเป็นเพื่อนกันอร่อยดี อ่ะนั่ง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 
กินบรรยากาศฝนตกนี่นะ
นั่งนั่งนั่งบรรยากาศเนี้ยดีแล้ว
แล้วจะเลื่อนไปไหนเนี่ย เอาข้าว
นี่
อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มากินข้าวกับ อะไรนะ
ลาบ
ลาบหมูแล้วก็
ผัดเผ็ดกระดูกหมู
กระดูกหมูปลาดุกทอดเหมือนเดิม่
ใช
เดิมๆวันนี้ขาดน้ำพริก
นี่ ถือไว้หน่อยสิ อ่ะถือ ข้าวเหนียว
รู้แล้วใครเห็นเขาก็รู้ว่าเป็นข้าวเหนียว
นี่ เพิ่มเติมข้าวเหนียวอร่อยมาก
นึ่งใหม่ๆเลย
<laughs> ร้อนๆเลยเนี่ย
อืม ปั้นหนึ่ง
ข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยสุดแล้ว
ข้าวเหนียวติดมือ
เดี๋ยวไปเอาน้ำให้แป๊บหนึ่ง เอาน้ำมา
อืม
ใส่มือมันจะได้ไม่ติดข้าวเหนียวไม่ติดมือ
อืมลาบหมูอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ทำบอกว่าง่ายๆนะแต่อร่อยนะ
อืม
เดี๋ยวไปเอาน้ำให้ก่อน
ผักแคบ ปลาดุกทอด อือหือ กรอบมาก
นี่ น้ำ
อืม
นี่เช็ดชู่
ข้าวเหนียวติดมือก็ไม่ถือว่าเป็นลูกข้าวเหนียวเว้ย จ้ำ
ไอเรามันลูกข้าวเหนียว <laughs> อ่ะ น่ากินนะกับข้าววันนี้
อืม
ตัวเอง ไม่ใช่เชิญตัวเองมาตอนนี้
เดี๋ยวลองชิมกระดูกหมูดิเป็นไง
รสชาติใช้ได้ไหม พอไปวัดไปวาได้ไหมเนี่ย
อืม
เป็นไง อร่อยนะ
อร่อย
ชิมแล้วมันผ่าน มีเห็ดด้วยนะเนี่ยตัวเองกินแก้ม
พริกแกงใต้ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ อร่อยจริงๆอ่ะ นานมากแล้วไม่ได้นั่งกินแบบนี้ค่ะ
นานว่าอะไร คลิปที่แล้วก็ลงไปแล้ว <laughs> หมดนานแล้ว
ไม่ใช่พูดถึงว่าพูดเฉยๆว่า มันก็นานอยู่เหมือนกัน ที่เรา <coughs> ไม่ได้ทำกับข้าวแล้วมานั่งกินอย่างเงี้ยนานอยู่เหมือนกันนะเพิ่งมาทำอีก อร่อย แกมด้วยเห็ด <laughs> ลูกแม่
ก่อกวนเหลือเกิน
พอควร เดี๋ยวก่อนลูกอร่อย ปลาดุกชอบกินหนัง หนังปลาดุกอร่อย
ชอบกินหนังหนังไม่ซื้อก็เอาแต่หนังอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวแม่ค้าตบมา <laughs> มานี่ลูกมา เอาวิ่งวาง ไปเลยลูก
ผัดเผ็ดนี่สุดยอดเลยอ่ะ ผัดรสชาตินี้ผัดขายได้เลยนะเนี่ย
อืม
พริกแกงใต้ผัดเผ็ดพริกแกงใต้นะ
อืม อ่ะจริงๆเมนูพริกแกงใต้นี่คืออร่อยนะเนาะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยจริงๆแล้วเราก็ชอบกินกับปลาดุกแห้งทอดกรอบเนี่ยอร่อย แล้วก็จิ้มกับลาบ เข้ากัน อืม อร่อยจริงๆไม่ได้โม้ อือหือ กระดูกหมูกรุบๆเลยใช่ไหม
อืม
อือหือ อืม
อืม
เราก็กินมั่ง
ปลาดุกอร่อย
อืม อร่อยจริงๆอ่ะ พาเพื่อนๆมากินลาบ แล้วก็ผัดไอ้กระดูกหมูแล้วก็ปลาข้าวเหนียวกันเด้อมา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 กินกันอร่อยเพื่อนๆ กับธรรมชาติฝนตก <laughs> เล่นๆ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกกับกับข้าวอร่อยๆของแม่ออนะคะ สวัสดีค่ะ